ย่างไปโลด เสาบ่มีบิน บัดนี้ย่างลงไป เอ้ย ดีใจ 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 เพื่อนสาวมาหา เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องพังปีใหม่ พังปีใหม่แชนแนลนะคะ โอ้ มื้อนี้คือไปทางพี้เนาะ ไปไสเนาะนี่ ฮะ อีหล่าสิไปไสนี่ ไปทางนี่ ไปเส้นนี่ ใส่เสียง เสียง เฮ้ย เฮ้ย มื้อนี้สิไปหากินหญ้านำป่านำดงค่ะ อันก่อนสิไปเข้าป่า เพิ่นสิไปแวะไปถามข่าวอันเพื่อนขายาวเพิ่นอยู่ เพิ่นว่า ตั้งแต่ออกจากโรงเรียนมา บ่ได้มาถามข่าวจักเทื่อ ไป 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 เราจะไปถามข่าวเด็กชายอุดมสุขนะคะ สิเป็นจังใดแน่พอไปกรุงเทพฯ เด็กชายอุดมสุขเป็นจังใดน้อ ไปเบิ่งเฮียนใหม่เพิ่นก่อน ตั้งแต่เพิ่นเฮ็ดเฮียนใหม่ บ่ทันได้ไปเห็นเฮียนใหม่เพิ่นจักเทื่อ เพิ่นเป็นตาอยู่สบายดีบ่ซั่นเด้ ไปเบิ่งไปแยงเบิ่งก่อนค่ะ สิเป็นทรงใด เป็นตาอยู่ของเพิ่นบ่ เพิ่นคือสิอยู่ม่วนอยู่งินเพิ่นนี่ เออ เพิ่นได้เฮียนหลังใหม่อยู่ คือสินอนม่วนคักว่ะ <laughs>
อุดมสุขนี่กินอ้อย อุดมสุขนี่
เออ อุดมสมบูรณ์เนาะ อุดมสุขเนาะ ปะโท เขาได้เสาตัวนี้ โอ้ย ปีปี เขาได้เสาถู เฮาไปถูเสานี่เขาเลย ย่างลงไป บัดนี้ย่างได้ก็บ่มีพัง พุ้น ย่างลงไป เสามาตรฐานเลยวะ เป็นหยังยายไพ
ไอ้ขี้เข็บตอนนี้มันลดตอนนี้
ต่อตั้งแต่มื้อใดล่ะ
ตอนว่ามื้อเช้านี่เกือบไปตัดหญ้าบ่ได้
เออ เจ้าแพ้เด้นี่
มันบ่แพ้
ฮะ
ถ้าแพ้มันอยู่บ่ได้ดอก
มันคือบวมคักแท้
มันบวมอยู่แต่ว่ามันบ่แพ้
เออ มือไข่ลูกปุก
โอ้ย คุณนายมือ
โอ้ย หลุมนี่แม่
คุณนายมือ
ใส่ถูเสาเขาเบิ่ง เขาได้เสาใหญ่นี่แม่ ปาดโต เป็นตาขี้ไคลหลุดดีบ่ เออ เลิบไอ้เลิบ เออย่างไปโลด เสาบ่มีบิน บัดนี้ย่างลงไป เอ้ย ดีใจ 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 เพื่อนสาวมาหา เฮ้ย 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 อายา <laughs> ว่าโต คือสูงคักแถวมา มีนาเล่นไปเล่นมากะถูจังสี่ตินอ บัดนี้ขี้ไคลเพิ่นกะหล่อนดี
อันนี้มั้ง
เอากินเอากิน เย็น
เสบียงหญ้าเพิ่นเนาะเพิ่นเตรียมไว้ให้ลูกเพิ่นพร้อมเด้พี่ไปหลายวันนะน้องติ
พี่ไปหลายวัน อ้าว
<laughs> พี่ไปหลายวันนะน้อง ตุนเสบียงไว้ว่าสั่นเทิงอ้อยเทิงบักนัดเออ
ลุงเราไปส่งรถเดี๋ยวเขาว่าแล้วก็ว่าหนึ่งนี่แต่
นอนเฮียนใหม่แหม่บ่ฝันดีแน่บ่
เฮ้ย เฮ้ย
รักว่ารักนี้ว่าแล้ว
เฮ้ย
หลังบักกว้างบักใหญ่เลยว่ะแต่ว่าอู้ บันไดคือมาสูงคักแท้เกลือบ่ย่านตกดิเกลือ
ไปสองอาทิตย์เดียวเนาะ
เฮ้ย
ฮะ
เที่ยวไป2 อาทิตย์เดียว
ไข่2 อาทิตย์ เอ
ไปสายคน
ย่าน
ย่านเขาญาติหญ้า
แล้วหยาก็
ได้หญ้าเขาแล้วก็แล่นหนีตัวเนาะย่านเขาญาติโอ้เป็นตาอยู่ของเขาโพดเนาะ คือสิลมเย็นทอดากดีว่ายายไผ
เห็นดีอยู่
หน้าฮ้อนนี่อู้สบายเลยล่ะเนาะนี่เนาะ
เลยก่อนนะคะ
พี่ทำไมไม่ตีฝ้าหน่อย
เอาฝ้าโดยแท้เลย
เออ ไม่ ตีฝ้าเนี่ยมันจะเย็นนะเนี่ย โอ้แต่มีฝ้านี่เย็นดีเด้อนี่เด้อ
ของฟ้าเอาเด้
แต่ว่ามันก็ไข่อยู่มันฮ้อนได้มันก็ขึ้นไปมันก็บ่ปานใดนะมันมีลมมันบ่ได้กั้นห้อง ถ้ากั้นห้องนี่เอาตึบเลยล่ะนี่ มันต่ำหลังคามันต่ำ เออเสียงหักอ้อยแหม
หัวตาไว้หัวตาไปเนี่ย
ปีถูเบิ่งลูกถูเบิ่งถูเบิ่ง คันอาบน้ำมาใหม่ๆของมันแม่นเนาะอันนี้แห้งแล้วเนาะ
มอเตอร์ไซค์
สร้างมาซะแล้วสร้างกำลังมาถามสิเฮ็ดห้องน้ำ ช่างมาแล้วนะคะช่างมาดูไปละเด้อพุ่นไปหาแม่พิมพ์ละเด้อพ่อใหญ่เต็มไปหาแม่พิมพ์แล้ว บ่แม่นแม่โตเด้อลูก โอ้โหลำอ้อยอย่ามาเด้อเลิบเอ้ย <laughs> บ่เฮ็ดเหลี่ยมไว้ดีๆแน่เนาะเลิบถูดุนี่มันลบเหลี่ยมหมดละนี่
เขาก็ว่าเขาเรียกค่า
ลูกไม้อยู่
หายหมดละเหลี่ยมโอ้ยถูคักถูแน่แท้เลิบเอ้ย พุ่นไปยืนอยู่นำแม่พิมพ์นี่พุ่น
มาเล่นกันเลยแม่
บ่เล่นได้กับหมู่น้อยๆนี่ เขาหาแต่หมู่ใหญ่ๆพุ่นเด้พุ่น
เอ๊ะมันเป็นไงกูมูผ่านมาปวดมันบ่ได้ก่อน ลำว่ามันบ่เด้อ
จักเดือนละนั่นแม่ไผ
มันปี 6 เดือนแล้ว
อู้มันก่อนของเฮาตัวคัน ปี 6 เดือน ของเฮามันกำลังแต่ปีเท่าไหร่ก็4 เดือน5 เดือนโอ้ปี 3 เดือน
กำลังที่หาเดือน
ปี 3 เดือนเข้านี่
เอาใช่ไหมปีของเดือนกับที่8 เดือนเนาะที่หา
มัน
บ่แม่นนมตั้งคือเขา
นมมันอยู่จังซี่เลยแต่พี่เจ้าว่าน้ำนมนี่บ่อึด น้ำนมหลายแน่ คิดว่าลูกอยู่ทั้งสี่ทั้งสี่สี่ที่
พุ่งออกติ
พุ่งออกเลย
บัดท้องแม่ตายล่ะบ่มีจังซั่นเด้
เฮ้ย มาเลย มามามาเด้
โอ้ยแวะมาหาเพื่อนจังได๋จังย่าง สำรวจคักแท้
มันได้สติแนวกินตัวเสริมจะย่างออกไปกินอยู่พุ่นน่ะเจ้าก็
ย่านเขาญาติ ได้แนวกินแล้วก็ย่านย่างหนีตัว
เฮ้ย เอาที่มันคงเฮ้ย
<laughs>
เอาที่มากินกล้วยบ่
เอ้ยของมักแล้วนั่นจ่ายสวย จ้าบ่ได้คาบอ้อยว่าซั่น
ตามไปกันเถียงกันเถียงกัน
บ่มีเสียงดอกคาบอ้อยอยู่
เถียงกัน
เออ
กินน้ำตาลพ่นพ่นพ่น
พูดกิน
ใส่กระตาบ่ได้รุ่นนี้กระตาแตก
เออ
สิบอกว่าของข่อยนี่ใส่ได้แต่ยังเก็บหวง
รุ่นนี้กับรุ่นกระตาแตกตัวนี้
หานังเทื่อเก็บให้แม่แล้ว แม่สิเอา ดึงขึ้นเนาะ หวงเนาะ
แล้วก็
หวงกระตา
กำขึ้น
เออซ้ำพี่ปีก็ได้นั่น
สูงยังว่าสูงขายาวลาดฟาดเลย
ต้องมือเศร้าเอ้ย
เอ๊ะกินฮอดพ่อบ่เลิบ
บางแต่แม่นมัน
อือ บ่ได้พ่อ ดนแหม
มีอยู่สิเฮ็ดห่านอยู่นี่
สูงอุบาทอุบาย
สิเฮ็ดไว้ถ้าพ่อหญ้าหมองกับอ้อยหมองนี้นะ
แม่น อ้อยนี่โตผ้าหมดท่านเลย
หมดหลาย
ฮะ
แต่ว่าบางนัดเท่ากับไว้นี่ล่ะ
ลอยอีกละเลิบเอ้ย
อ้อยเลยกินได้
ไปอีกแล้วผุนได้แล้วย่างหนีเจ้าของเขาเสยละ โอ้ยเจ้าแม่นเนาะ <laughs> สิไปตำรวจสิไปป่นขั้วติบ่ต้องไปเด้อ
บ่ต้องไปเด้อบ่ต้องไปเด้อ
ต่างแต่หน่อยมักสูอ้อยดีดีบัดใหญ่มาก
ใหญ่มากบ่สู่อ้อย
สูนี้ครับ
สู่ดีแม่นกล้วยว่า
สูดี
มามามาบ่ต้องไปอันนี้พี่พิมพ์เด้อ
มามาไปไป เดี๋ยวก็ไล่ยางตัว
พูดเอ้ยเลิบเลิบเอ้ยเสียใจเจ้าบ่ได้กินให้เขาดอกเขาหอบหนีเจ้าแล้วพุ่น <laughs> ปีบอกว่าเลิบกินดูไม่โลดเด้อของเลิบมีอยู่
เขาหมู่นี่
มันลอย มันลอยกินหญ้าเขา กินแล้วก็ไปติ
มาอยู่จังซี่ใหญ่แม่บึง
สูงแฮงยังวะ มึงวะ
พอใหญ่จิกไป
มันหนานะน่ะ หนานะเนี่ย
กลับมาดิเออ
บ่แม่นว่าบ่หนานะ
มา
ไปสองสามมื้อก็ต่างตาเด้อสิบอกให้กลับมาจังสิต่างตา แม่น นั่น เป่าแล้วบัดนี้
ตายแล้วเด้อ
เออ
บ่ใจอันค่าเสียหายดอกเด้อมาฮอดหาหอดเฮือนเนาะ รับผิดชอบเด้ ฮอดเฮือนเนาะ
ผู้สาวมาหาเลาะเนาะ มาหาหม่องมีแฮงนะ
มา มา มา
งั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็แม่สมก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่จ้า หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจค่ะ
หวาน
ขอบคุณแม่ไพค่ะ สำหรับกล้วยแล้วก็หญ้านะคะ ค่ะ เดี๋ยวมื้อหน้าสิมาล่อกินใหม่
จ้า มื้อหน้ามาจอย
ใส่ บ่มีเสียงดอก กินหญ้าอยู่
ไปเลย
เอ้ย ได้แข้งหูฟังเอาเนาะ
เสียงกล้วยกับเสียงตา